ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีค่ะ
ในส่วนที่เป็นของฝ่ายการเมืองก็คือฝ่ายผู้บริหารก็คือ นายกรองนายกเลขาและก็ที่ปรึกษานะครับส่วนฝ่ายสภานะครับก็จะเป็นในส่วนของเดินไปได้ตามที่นโยบายที่กำหนดไว้นะครับผมมีทีมงานที่มีความสำคัญมากนะครับผมจึงอยาก
ขออนุญาตเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านเก็บภาพด้านบนเวทีค่ะ
ขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับทุกท่านครับพร้อมครับ1 2 3
วัสดุและทรัพย์สิน คุณวิภาวดีวงศ์จากเมืองพัทยาผู้อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนนโยบายพัทยาวันทีมอยู่ด้านบนเวทีค่ะลำดับนี้เรียนเชิญ แข็งแรงมั่นคงมั่นใจมากๆนะคะผู้ร่วมงานหลายท่านอยากทำตามทำ เมืองพัทยายังอยู่ต่อด้านบนเวทีค่ะ
ตัวเอง ถึงต้องใช้คำว่า The Next พัทยา เมืองแห่งโอกาสที่มีความพร้อมกว่าเดิม ถามว่าทำไมหรือว่าเพราะอะไรเราถึงมีความมั่นใจว่าเมืองพัทยาเรามีความพร้อมกว่าเดิม ผมได้มีโอกาสได้พัทยาเป็นอย่างมากนะครับ จากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เมืองพัทยาเราเองนั้นประสบอยู่หรือแม้กระทั่งระดับประเทศนะครับก็ประสบเหมือนกัน นะครับทำให้เมืองพัทยานั้นน่ะมีความโดดเด่น และเป็นที่ยอมรับเหมือนกับงานเทศกาลพลุที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวรายละเอียดกว่าเดิมนะครับ คำว่าเมืองพัทยานั้นประกอบไปด้วยนะครับประชาชนพลังกันนะครับเหมือนที่พวกผมพยายาม สร้างความเชื่อมั่นให้ท่านเห็นว่านโยบายทุกนโยบายสุขาภิบาลนาเกลือ จนถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับเร็วกว่านโยบายที่มาจากประชาชนนโยบายที่มาจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผมก็มีนะก็จะเป็นการยกเรื่อง สร้างสรรค์และก็ยกระดับ นะครับซึ่งก็ นะครับ จุดเริ่มต้นของเมืองพัทยาอย่างที่ผมนำเรียนมาแล้วเป็นเรื่องที่ร่วมกันนะครับถึงใช้คำว่าร่วมคิด ร่วมทำแล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบ แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งที่ผมเรียนไปแล้วว่าทั้งหมดทั้งหมดนะครับเกิดจากการเสนอแล้วก็มีหน้าที่อนุมัติงบประมาณตามที่ท่านนายกเมืองพัทยาเป็นผู้เสนองบประมาณไปปัญหาที่พวกผมหวานอมขมกลืนมาตลอดนะครับถูกกระแนะกระแหน